บทที่สิบเก้า การเกิดขึ้นของปัญญากับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิต ในขณะที่ผมกำลังเพลินอยู่กับการนึกถึงลุงแก่ ท่านก็คงอยู่ในอาการโล่งใจว่า เรื่องที่ผมเล่าพอจะรับฟังได้ เพราะลุงแก่ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง ผมพบลุงแก่ในภวังค์ตอนที่สลบอยู่ในโรงพยาบาล เพียงแต่แปลกประหลาด ตรงที่ภาพของความฝันมันเหมือนจริงมากเหลือเกิน อีกทั้งผมเองยังจดจำคำสอนของลุงแก่ได้ทุกคำพูด แม้ว่าเวลาจะผ่านมาเกือบสิบปีแล้ว เบียร์ไฮนิเก้นถูกสั่งมาเปิดเป็นขวดที่สาม เอทิลแอลกอฮอล์กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างดี ในกระแสเลือดของผม มันทำให้สมองของผมหยุดอาการนึกคิดลงได้ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกท่านว่า แอลกอฮอล์ในปริมาณที่เหมาะสม พาให้คนเข้าสมาธิตามธรรมชาติได้ ซึ่งนั่นหมายถึง จิตจะถูกปลดปล่อยออกจากพันธนาการ สามารถสร้างจินตนาการได้มากมาย จึงไม่แปลกอะไรที่ศิลปินจำนวนมากจะสร้างสรรค์ผลงานได้ ในขณะที่ตัวเองกำลังตึงๆ ชายหนุ่มกับหญิงสาวโต๊ะข้างหน้าผม ยังคงพูดคุยกันอย่างมีความสุข ซึ่งดูก็รู้ในทันทีว่า ทั้งสองเนี่ยเป็นคู่รักกัน แต่แปลกตรงที่ว่า ชายหนุ่มแอบมองผมเป็นระยะระยะ ซึ่งผมสัมผัสได้ด้วยใจ มันเป็นธรรมดา ที่คนทุกคนจะมีสัมผัสที่หก ที่อยู่ในตัวกันทุกคน ซึ่งท่านเองก็คงไม่ปฏิเสธ หากจะมีใครมาจ้องมองท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัว สักพัก จิตของท่านจะบอกว่ากำลังมีคนจ้องมองท่านอยู่ อาการอย่างนี้แหละเรียกว่าสัมผัสที่หก ถือเป็นเรื่องที่รับรู้ได้ด้วยใจ สักพักชายหนุ่มก็หยุดคุยกับแฟนสาวแล้วลุกขึ้นจากโต๊ะเดินตรงมาที่ผม และยังไม่ทันถึงโต๊ะดี แกก็ยกมือไหว้ผม ถามผมว่า ผมเคยเป็นอาจารย์พิเศษสอนหนังสือในโครงการปริญญาโท มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบกลับไปว่าใช่ ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์จำผมได้หรือเปล่า ผมยิ้มยิ้มแล้วส่ายหน้าเล็กน้อย บอกชายหนุ่มไปตรงๆว่าจำไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร หากการมาทักทายของชายหนุ่ม เป็นแค่มารยาทที่สังคมวางกำหนดกติกาเอาไว้ ซึ่งผมคงจะไม่สนใจพูดโต้ตอบอะไรมากกว่านี้ เพราะเวลานี้ถือเป็นเวลาส่วนตัว ที่ผมปรารถนาอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว ชายหนุ่มเลื่อนเก้าอี้ที่วางอยู่ในอีกด้านหนึ่งของโต๊ะที่ผมกำลังนั่งอยู่ แล้วนั่งลง จริงๆแล้วก่อนจะเล่าเรื่องของชายหนุ่มต่อไป ผมคงต้องบอกกับท่านถึงเรื่องที่ทำไมผมจึงกลายมาเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ผมมาเป็นได้อย่างไร เรื่องมีอยู่ว่า หลังจากที่ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยคำสอนของลุงแก่ ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผมเริ่มประสบความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย จนเวลาผ่านไปสี่ปี ผมกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินและเงินทองมากกว่าห้าสิบล้านบาท ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าผมมีมากขนาดนั้น การมีมากประกอบกับการวางตัวและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อย่างเสื้อสูทผมก็เลิกใส่ อย่างกางเกงสแล็กที่นักธุรกิจใส่ทำงาน ผมก็เลิกใส่ หันมาใส่กางเกงยีนแทน อย่างนาฬิกาที่คนชอบใส่เรือนแพงๆ ยี่ห้อดังๆ เอาไว้โชว์เป็นเครื่องประดับมากกว่าการดูเวลา ผมก็เลิกใส่ หันมาฝึกมองดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แทน อย่างปากกายี่ห้อดังๆ เหน็บกระเป๋าด้ามละหลายพัน ผมก็บริจาคทิ้งหมด หันมาใช้ปากกาธรรมดาธรรมดา ด้ามละสิบบาท อย่างเสื้อผ้าตัวละแพงๆ ผมก็เลิกซื้อ หันมาซื้อเสื้อผ้ามือสองในสภาพดีๆ และถูกใจผม ทั้งหมดที่เป็นพฤติกรรมใหม่ เป็นผลโดยตรงจากการเรียนรู้ และทำความเข้าใจคำสอนของลุงแก่ เรื่องของการไม่ปรากฏตัวผมที่จะต้องอยู่ในอาการหน้าใหญ่ ต้องได้รับการยอมรับจากคนในสังคม ผมกลายเป็นคนที่ไม่แคร์สังคม และทำอะไรตามอำเภอใจ แบบที่ทุกการกระทำนั้นไม่ได้สร้างให้ใคร ต้องได้รับความเดือดร้อน และไม่ได้ทำให้ใคร รู้ว่าผมเป็นไอ้พวกแปลกแยก เพราะผมเลิกที่จะเอาความแปลกแยกของตนเองมาเป็นเครื่องมือ ที่สร้างให้ผมกลายเป็นจุดสนใจ เช่นไปงานศพ ผมก็ไม่เจาะจงที่จะต้องใส่ชุดดำ ผมเจาะจงลงไปที่ใจที่ไว้อาลัยแก่คนตายอย่างสุดซึ้ง ผมสนใจจิตใจของผมที่เศร้าไปกับครอบครัวของคนตาย และสนใจการไปงานศพ เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัสกับวิญญาณของคนตาย ในทำนองการสื่อสารและสัมผัสกันได้ด้วยจิตที่สงบ ผมเหวี่ยงจารีตประเพณี ทิ้งอย่างหกเขมรตีลังกา แบบไม่สนใจใยดีกับมันอีกต่อไป ในงานศพผมพบแต่ผู้คนที่ติดกับดักของจารีตประเพณี ทุกคนสนใจแต่เพียงรูปแบบ ภาพลักษณ์ที่ประเพณีว่ายังไง ก็ต้องว่าตามกันไป ไม่ได้ให้ความสำคัญกับจิตใจที่บริสุทธิ์ ที่อาลัยอาวรณ์กับผู้ตายอย่างสุดซึ้ง คนไปงานศพก็เพื่อจะเอาหน้าไปให้ครอบครัวคนตายรู้ว่า ได้มาแล้วนะ เพื่อหวังผลประโยชน์กับครอบครัวผู้ตาย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หรือหากไม่หวังผลประโยชน์ ก็เป็นเรื่องของการมางานศพที่เป็นการใช้คืนกัน เพราะครอบครัวคนตายเคยมางานศพในคนของครอบครัวเรามาก่อน การกล้าที่จะใส่ชุดสีอะไรก็ได้โดยตัวเองไม่บังคับตัวเอง ว่าจะต้องใส่ชุดสีดำถือเป็นผลงานการทำงานของจิตกับสมอง ซึ่งเรียกชื่อใหม่ว่าปัญญา ที่ไม่มีความจำเป็นต้องมีตัวคนในฐานะคนที่ต้องใส่ชุดดำ การมางานศพด้วยหัวใจ จึงถือเป็นหน้าที่เป็นความถูกต้องที่สูงสุด เหนือกว่าการมางานศพด้วยรูปแบบ แต่ปราศจากหัวใจ การถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมอย่างเป็นธรรมดา แต่กระแสไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกถึงการด้อยคุณค่าในตัวเองเลย ผมกลับจะอยู่ในอาการของคนที่เอาหูทวนลม ไม่มีเวลาแม้แต่จะมานั่งแคร์ว่า ใครคิดกับผมอย่างไร เพราะเป้าหมายของชีวิตผม ผมมีจุดหมายต่อทางเดินไปข้างหน้าอย่างชัดเจน และทางเดินไปข้างหน้าของผม ก็คือทางเดิน ที่ผมจะต้องพึ่งพาตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งใคร ซึ่งความจริงข้อนี้ คนที่ไม่รู้จักจิตของตนเอง มีเพียงสมองใช้ดำเนินชีวิตแต่เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถจะเข้าใจได้ ภาคผนวกท้ายบท เมื่อเจอจิต คนจะเดินเข้าสู่หนทางอันประเสริฐ หรืออริยมรรคมีองค์แปดทันที โดยอริยมรรคมีองค์แปดได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมากัมมันตะ ห้า สัมมาอาชีวะ หก สัมมาวายามะ เจ็ด สัมมาสติ แปด สัมมาสมาธิ เปรียบได้กับคนเดินหลุดเข้าไปในเส้นทางที่บังคับให้เดิน ซึ่งคนคนนั้นจะเกิดความศรัทธา ความเชื่อมั่น กำลังใจ ความเพียรที่จะเดินไปให้สุดทาง โดยไม่สนใจเสียงทักท้วงของใคร บนเส้นทางนี้ ตัวคนผู้เดินหรืออุปทาน จะค่อยๆหายไป เพราะเพลินไปกับกิจกรรมของอริยมรรคมีองค์แปด ทำให้ปัญญาของคนเดินทาง เบ่งบานสุดขีด